สวัสดีครับ ผมอาร์มจากช่อง ArmLekato นะครับผมวันนี้มาอีกแล้วนะครับ ถ้าวันนี้มาก็ไม่มีอะไรมากครับ มารีวิวของเล่นรถบังคับนะครับ เรือบังคับ ยานอวกาศบังคับนะครับ เราจะมารีวิวในช่องนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมส่วนวันนี้นะครับไปตามเช่นเคยนะครับ เป็นรถบังคับที่ ออกเพิ่งออกมาใหม่เลยดีกว่า ว่าง่ายๆเลยนะครับ กับค่าย Rock Color นะครับผมตัวนี้ครับผมนี่อยู่ตรงหน้าแล้วนี่เลยครับผมเป็น รถJeepนะครับสเกล หนึ่งต่อสิบสองนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวนี้ระบบมาค่อนข้างเยอะนะแล้วก็มีลูกเล่นมาเยอะนะครับเดี๋ยวอย่างแรกเลยเดี๋ยวให้ดูกล่องก่อนนะอ่ากล่องมาก็ดีไซน์มากล่องก็เป็นแบบกระดาษด้านนะครับตัวนี้อยู่ข้างหน้านี้จะเป็นสีฟ้าส้มนะครับนี่จะมีรุ่นนี้มันจะมีสีอะไรมั่งเนี่ยสีบรอนซ์เงินสีฟ้าแล้วก็สีส้มขาวนะครับมันจะมีทั้งหมดสามคันนะครับนี่อันนี้กล่องเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ก็จะเป็นรีโมท สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับที่สามารถเล่นได้หลายคันนะฮะ นี่อันนี้นี่เต็มๆเลยรูปเต็มๆนี่อันนี้จะเป็นสีสีส้มเทามั้งนะครับนี่นะครับตัวกล่องเขาก็จะมีหูหิ้วนะฮะจะเป็นอย่างนี้เลย นะครับหูหิ้ว นะครับกล่องก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับสเกลงานตัวรถเนี่ยจะเป็น หนึ่งต่อสิบสองนะฮะแล้วก็ตัวนี้โช้คตรงนี้มันสามารถอัปเกรดได้นะตัวรถนะฮะสามารถอัปเกรดให้มันเป็นแบบดูแข็งแรงขึ้นหรือว่าบางคนที่จะเอาไปแบบ ปีนป่ายเขาหรือว่าเป็นก้อนหินที่มันแข็งแข็งมากๆเนี่ยก็ถ้าเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนเพลาอะไรตรงนี้ก็จะดีมากๆเลยนะครับนี่สามารถอัปเกรดได้นะครับผมแต่ว่ารุ่นธรรมดามาก็จะเป็นแบบพลาสติกแต่เดี๋ยวมาดูข้างในก่อนว่าจะมีอะไรกันบ้างนะฮะส่วนคร่าวๆนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่เขาจะมีโลโก้อยู่ตรงนี้ อ่ะชื่อค่ายเขานี่ Rock Color นะครับจะเป็นตรงนี้ นะครับผมส่วนนี้เห็นไหมมันจะมีหลายหลายคันนะฮะสีส้มสี สีเทาแต่ตัวที่เรามาจะเป็นสีฟ้าส้มนะครับโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้เรามา unbox ข้างในกันเลยดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับส่วนนี้โอ้ลืมบอกเลยตัวนี้มันเหมือน นะครับจะครบรอบเจ็ดสิบปีหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ นะครับคลาสสิกเขาเขียนว่า classic model เจ็ดสิบ camping นะสำหรับสาย camping นะแต่จริงๆรถคันนี้สวยนะถ้าดูจาก ดูจากตัวรูปเขานะครับ ก็คันนี้ค่อนข้างสวยนะอ่าโอเคมาเรามา unbox ข้างในกันเลยนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงกันบ้าง นะครับ เออเปิดมาก็จะมีของค่าย Rock Color นะครับหลักๆเลยก็จะ เป็นกล่องพลาสติกใสอย่างนี้เลยนะเห็นไหม นี่กล่องพลาสติกใสอย่างนี้ นะครับก็ครอบตัวรถเอาไว้นะฮะ คือโอเคขออนุญาตเก็บกล่องนะฮะ นะครับนี่ มาแล้วนะครับอย่างแรกก็จะมีคู่มือในการประกอบตัวนี้จะมีพวก ชิ้นส่วนพวกเกี่ยวกับ พลาสติกต่างๆนะพวกหน้าปัด หน้าปัดฝนที่ปัดฝนนะครับบานจับประตูแล้วก็ตรงนี้จะมีให้เราประกอบนะฮะเขาจะยังไม่ประกอบมาให้นะครับ โอเคเขาก็มีคู่มือมาให้เรียบร้อยนะฮะแล้วส่วนตรงนี้จะเป็น จะเป็นพวกชิ้นส่วนอะไหล่ต่างๆนะฮะก็แพ็ค ใส่ถุงมาให้อย่างดีเลยนี่มีทั้งหมดสองถุงนะครับ เห็นไหมอ่านะฮะก็จะมีให้หมดเลย นะครับพวกไฟเลี้ยวพวกอะไรอย่างนี้เขาก็จะให้เรามาประกอบเอาเองนะครับโอเคมาดูตัวรถกันนะฮะตัวนี้ขออนุญาต ก็ใส่พลาสติกซีลมาอย่างดีนะ อ่าสิ่งที่เขาแถมให้ก็จะมี นี่สายชาร์จนะครับผมแต่ว่าไม่ได้สายไม่ได้แถมตัวอะแดปเตอร์มาให้ทุกคนก็ไปเอาอะแดปเตอร์พวกมือถือหรือว่าอุปกรณ์ใช้ในบ้านเนี่ย ใช้ไฟในบ้านเนี่ยก็เสียบเข้าไปได้เลยนะฮะก็จะมีมาให้แถมมาให้นะฮะส่วนแบตเขาอยู่ในตัวรถนะฮะส่วนแบตเขาอยู่ในตัวรถ มาดูตัวรถกันเลย นี่ตัวรถนะฮะ ภาพมาแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรถJeepนะครับแล้วก็นี่ตัวนี้จะเป็นรีโมทเขาก็สวยดีนะ ออกแบบมาตัวนี้จะมีช่อง เป็นช่องรูๆนะฮะก็ไม่รู้ทำมาทำไมก็เบาดีไม่ได้หนักมากนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะก็ถือถนัดถนัดมือนะฮะแล้วก็ตัวนี้จะมีฐานวาง นะฮะจะมีฐานวางก็ไม่ล้มนะครับฐานวางเขาใหญ่นะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันก่อนเลยนะครับตัวนี้ จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วก็จะเป็นระบบ speed control เร่งเร็วตามมือนะครับแล้วก็มีระบบ servo เลี้ยวค่อยๆเลี้ยวตามมือเราได้นะครับทั้งเลี้ยวแบบค่อยๆเลี้ยวซ้ายค่อยๆเลี้ยวขวานะครับระบบอันนี้มาแบบจัดเต็มเลยนะครับมาหมดเลยนะฮะก็เดี๋ยวดูดีไซน์เขาก่อนนะฮะ ดีไซน์ตัวรถก็จะเป็นสีฟ้านะครับตัวที่เราได้มาเป็นสีฟ้าแล้วก็คาดสีส้มตรงนี้คาดสีส้มแล้วก็มีสีดำติดอยู่ตรงนี้นะฮะนี่เห็นไหม นะครับก็ดูคลาสสิกดี นะครับคลาสสิกดีนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเขาระบุนะฮะเป็นโมเดลอะไรนะ Classic Model เก้าสิบ นะฮะอันนี้จะเป็นรหัสรุ่นเขานะฮะรหัสรุ่นเขาแล้วก็จะมีตัวนี้จะเขียนว่า Classic Model แต่ไอ้แปดสิบ อ่าเจ็ดสิบปีนี่ผมไม่แน่ใจว่าครบรอบเจ็ดสิบปีฝรั่งเศสหรืออังกฤษหรือยังไงนะครับก็ใครมีข้อมูลก็เพิ่มเติมได้นะในคอมเมนต์นะอันนี้ ไม่รู้จริงๆนะครับแต่ว่าเขาเป็นโมเดล Classic Model ดี เก้าสิบ นะอ่าสวยดีนะครับตัวนี้ตรงนี้มันก็จะมีเหมือนเขาทำเลียนแบบยิงน็อตอ่ะอ่าเหมือนงานดิบๆของรถJeepนะครับมันก็จะเป็นงานยิงน็อตนะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแค่ขึ้นพลาสติกขึ้นรูปมาเฉยๆนะจะเป็นขึ้นรูปมาแล้วก็ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะมีกันชน นะครับกันชนด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกสีดำนะ แต่ว่าพลาสติกกันชนเขาก็หนาอยู่นะเหนือหนาพอใช้ได้เลยแล้วก็จะมีไฟตัวนี้จะเวลาเปิดรถเขาก็จะมีไฟ แอล อี ดี สีขาวติดนะ นะครับแล้วก็ตัว ตรงนี้ก็จะมีกระจก เป็นพลาสติกนั่นแหละเป็นพลาสติกนะฮะพลาสติกใส นะครับทำเป็นกระจกขึ้นมานะครับแต่ข้างๆเนี่ยจะไม่มีกระจก นะครับจะเป็นแบบเป็น โป่งๆเลย นะครับแล้วก็ตรงนี้ตะแกรงของเขาสีดำก็ ออกมามาสวยอยู่นะดูดิ ก็ใช้ได้อยู่นะข้างหลังก็จะเป็นล้อยางก็เขาให้เป็นล้อยางจริงมานะครับแล้วก็เป็นแม็กสีดำนะครับแม็กสีดำนะแล้วก็ตรงเนี้ยพวกอุปกรณ์ตรงเนี้ยที่ผมเห็นอยู่ในคู่มือเนี่ย มันสามารถถอยตัวนี้ได้นะแต่ผม คาดว่าน่าจะถอดยากอยู่ก็ไม่จำเป็นก็อย่าไปถอดมันเลยเพราะว่ามันให้ทรงมาก็สวยแล้วนะครับส่วนดีไซน์จะเป็นประมาณนี้ นะครับก็ไม่ได้คันใหญ่นะไม่สามารถแบบใครที่ชอบสายลุยวิ่งวิ่งวิ่งแรงๆเอาไปชนอะไรเงี้ยก็ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะเพราะว่ามันเป็นน่าจะเป็นรถสวยงามมากกว่า เล่นแบบว่าเหมือนเราเอาสิ่งกีดขวางมาแล้วก็ ขับให้เขาขับไปแบบช้าๆธรรมดาชิวๆนะแต่คันนี้ไม่ได้ไม่ได้ช้านะบอกก่อนนะไม่ได้ช้านะเร็วนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวสาธิตให้ดูโอเคแล้วก็เดี๋ยวมาดูข้างล่างกันเออลืมบอกนะครับตัวนี้ที่ใส่แบตนะฮะไม่ได้อยู่ใต้ท้องนะไม่ได้ไม่ได้อยู่ใต้ท้องแต่อย่างใดแต่อยู่ตรงนี้ เขาใส่มาใส่แบตมาอยู่ตรงนี้อ่าตรงนี้เปิด นี่เปิดตรงนี้เปิดฝากระโปรงก็จะมี แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่น่าจะเป็นแบตอ่า LiPo นะครับแบต LiPo ตัวนี้เขาให้มาเท่าไหร่เอ่ย เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะอ่าให้มา เจ็ดจุดสี่ โวลต์ก็ใช้ได้ขับชาร์จครั้งหนึ่งนะชาร์จครั้งหนึ่งประมาณชั่วโมงกว่าๆเนี่ยน่าจะได้อยู่ประมาณสักสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีน่าจะประมาณนั้นหรืออาจจะน้อยกว่านั้นก็อยู่ที่เราเล่นนะนะครับว่าเราเอาไปขึ้นเขาเนินเขาถ้ามันยิ่งชันมันก็ยิ่งใช้กำลังไฟเยอะนะครับผมนี่ นะครับที่ใส่แบตเขาอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อน อ่ะใส่ไม่ลงใส่ไม่ลงสักครู่สักครู่ อ่าใส่ก็เวลาจะใส่พวกแบตเตอรี่เนี้ยก็ดูดูช่องใส่ให้เขาให้ดีนะอย่าไปใส่แล้วไปฝืนเขานะแล้วก็ไปปิดอยู่ๆไปปิดปุ๊บแตกนะพลาสติกแตกเลยนะครับก็ใส่ให้มันลงล็อกของเขาแล้วก็มันก็จะปิดง่ายๆไม่ยากนะครับอ่าเรามาดูส่วนข้างในกันดีกว่านะครับตัวนี้จะเป็นระบบอ่ามอเตอร์แล้วก็เพลาทำงานพร้อมด้วยกันนะครับผมตัวมอเตอร์เขาจะอยู่ตรงกลางนี้ เห็นไหม จะอยู่ตรงกลางนี้เห็นไหมนะครับแล้วก็เขาจะส่งมอเตอร์ตัวนี้วิ่ง ขับเคลื่อนด้วยเพลาตรงนี้ นะครับระบบเพลาตรงนี้มันก็จะหมุนนะฮะ นี่เห็นไหมซ้ายข้างบนข้างบนแล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะฮะก็จะเป็นระบบเพลาแล้วก็ตัวนี้จะเป็นโช้คแยกซ้ายขวาหน้าหลังอิสระนะฮะ นี่จะเป็นแยกซ้ายขวาเลยนี่โช้คตัวนี้นิ่มนะผมลองลองขับมันมันค่อนข้างนิ่มเดี๋ยวผมขยับตัวกันมองไม่เห็นนี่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  ดึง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  นะครับตัวนี้ก็นิ่มนะขับแบบ เวลาเวลาเวลาบังคับเนี่ยมันนิ่มจริงจังเลยนะ นะครับก็เดี๋ยว เรามา ประกอบชิ้นส่วนกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าประกอบแล้วมันจะสวยขนาดไหนโอเคครับ เดี๋ยวประกอบก่อน โอเคครับผมก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วนที่เราต้องประกอบพวกที่ปัดน้ำฝน สีดำๆตรงนี้นะครับพวก บานพับประตูนะครับแล้วก็ไฟข้างหลังนะครับที่เราต้องประกอบเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ประกอบไม่ได้ยากอะไรนะครับผมเขาก็มีชิ้นส่วนมาให้ครบนะครับแล้วก็แถม มี ชิ้นส่วนสำรองนะเผื่อเราทำหล่นหายนะครับก็ยังมีสำรองมาให้อีกนะครับให้ครบเซตเลยนะครับนี่พวกไฟอะไรเงี้ยก็ให้มาครบเซตเลยถือว่าดีเลยนะครับสำหรับแบบเผื่อเราเอาไปกระแทกอะไรก็ร่วงหายหรือว่ามันหลุดออกเนี่ยก็ยังมีอะไรให้สำรองได้เปลี่ยนนะครับผมนี่ประกอบเสร็จแล้วก็ สวยเลยนะครับเดี๋ยวไปดูชมรอบรถกันเนี่ย มาครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามา ดูกันนะครับว่าตัวนี้เวลามาเล่นเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับสำหรับรถอ่า speed control แล้วก็เป็นระบบ servo นะครับผมมากับเจ้าตัว Lock Color นะครับตัวนี้จะเป็นที่เปิดอยู่ตรงนี้ครับ นะครับ off on อยู่ตรงนี้นะครับพอเราเปิด ปุ๊บล้อเขาจะตั้งตรงแล้วก็จะมีไฟกระพริบนะครับเพื่อรอสัญญาณบลูทูธจาก อ่าจากรีโมทนะเดี๋ยวเราเปิดรีโมทกัน นะครับตัวรีโมทก็จะเปิดอยู่ตรงนี้นะฮะ เปิดเสร็จปุ๊บก็จะมีไฟนะครับแล้วก็ล้อเขา พอล้อสัมผัสแล้วก็ล้อเขาตั้งตรงปุ๊บแล้วก็จะมีไฟติดค้างนี่คือเรียบร้อยครับเขาต่อบลูทูธกับตัวรีโมทเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวดูกันว่า ตัวนี้ speed control แล้วก็ servo เนี่ยมันเล่นกันยังไงนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆก่อนนะตัวมันเล็กนะ นะครับพอ speed control เนี่ยแล้วถ้าเรากดนิดเดียวนะฮะล้อมันก็จะไอ้รถมันก็จะวิ่งนิดหน่อยนะฮะแหมค่อยๆวิ่งนะฮะนี่ โอ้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 กลัวตกกลัวตก นี่นะฮะความเร็วของเขาจริงๆเร็วนะนี่วิ่งอย่างนี้เลยนะครับมันปีนได้ด้วยนะ นะครับจริงๆมันก็ปีนได้นะเนี่ยเห็นไหม ว้า <laughs> นะครับนี่ส่วนตัว อ่าตัว servo นะครับค่อยๆเลี้ยวตามรีโมทนะฮะดู เห็นไหม นี่เลี้ยวๆตามรีโมทนะฮะแล้วก็พอเลี้ยวๆสุดเห็นไหมโช้คมันยกขึ้นด้วยนะ นะครับ นี่ นะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ความเร็วก็เร็วอยู่นะ อยากให้ดูใกล้ๆนี่ตัวเห็นไหมเห็นเพลาไหมเขา ทำงานกับมอเตอร์นะครับตัวเพลาก็ทำงานหมุนส่งแรงให้กับล้อนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ นะครับตัวนี้ถือว่าน่าเล่นนะถือว่าน่าเล่นเลยสำหรับคนที่ไปแคมป์ที่แบบ สาย option นะครับก็ต้องมีตัวนี้ติดไปเพื่อไปตั้งโชว์ไปตั้งโชว์หรือไปเล่นนะครับเล็กๆนะครับถือถนัดแล้วก็สามารถใส่ของนี่วางของนะฮะผูกเชือกเขาให้มันเหมือนรถจริงนะผูกเชือกเขานะครับคนของก็ถือว่าสวยนะถ่ายออกมาสวยเลยนะตัวนี้นะครับก็น่าเล่นนะครับตัวนี้ก็ราคาไม่แพงด้วยนะนะครับเห็นที่ร้านเขาที่ร้าน LekatoToy มีจัดโปรโมชั่นด้วยนะก็ลองไปทักทายถามพ่อค้าเขาดูนะครับนะครับสำหรับตัวรถJeepนะครับรถJeepอ่าของค่าย Rock Color นะครับตัวนี้จะมีทั้งหมดสามสีนะแต่ว่าที่เราได้มาจะเป็นสีฟ้าส้มนะครับก็ถือว่าสวยอยู่นะฮะจบแล้วนะครับสำหรับ unbox นะครับเจ้ารถJeepสเกลหนึ่งต่อสิบสองขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมก็ครั้งหน้านะครับจะมีคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามนะครับ Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง ArmLekato ด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปนะครับผมส่วนวันนี้ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ